สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์วันนี้มาอัปเดตนะครับเป็นรถครอบครัวกันนะครับวันนี้เราอยู่กับตัว Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V นะครับปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะครับสภาพสวยๆแล้วก็พิเศษนะครับมีการปรับลดราคาลงอีกนะครับเหลือเพียง 869,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 14,800 บาทเท่านั้นนะครับผมมาในตัวบอดี้รถสีบรอนซ์เงินนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับผมสำหรับกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับใสๆแบบนี้พร้อมโลโก้ Toyota นะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อม ไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะครับถัดมาไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านหน้าสภาพสวยๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ขอบชิดๆนะครับผมนะด้านแก้มขอบชิดๆนะครับผิวพรรณบางเดิมนะครับ ซุ้มล้อสีดำนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 18 นะครับสวยๆนะครับเป็นแบบ two-tone ตัดเงา กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผม ชายบันไดนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับ มือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมนะครับผมกุญแจ smart keyless นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับสภาพสวยๆตึงๆเลยนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับนี่สภาพสวยกริบเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 14,800 บาทนะครับภายในปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับผม มีปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ Multi Function นะครับผมรับสายวางสายได้นะครับมีเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับคันนี้ได้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ประมาณ 150,000 โลนะครับกับปี18ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับมาพร้อมระบบนำทาง Navigator นะครับ Air Auto แบบดิจิตอลนะครับผม ตัว ที่วางแก้วตรงนี้นะครับก็ตกแต่งด้วยสีลายไม้นะครับเนี่ยเป็นสีลายไม้สวยๆเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับมาพร้อม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับผม คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยๆเลยกริบๆเลยนะครับสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผม รถคันนี้เช็คให้แล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อด้านแก้มนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับผมซอกหรือประตูเดิมๆ กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับมีวัสดุบุนุ่มตรงที่วางแขนตรงนี้ให้นะครับภายในค่อนข้างสวยค่อนข้างใหม่นะครับ ด้านข้างนะครับประตูเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะครับผมคันนี้เช็คให้แล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับได้รถสภาพเดิมสวยกริบไปใช้งานนะครับไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ เบาะแถว2ก็สภาพตึงๆแน่นๆนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะนี่สวยๆเลย ดึงออกมานะครับเป็นที่วางแขนได้นะครับผมแล้วก็วางแก้วตรงนี้ได้อีกนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับมีช่อง power outlet 12 โวลต์ตรงนี้ 1 จุดแล้วก็ ปลั๊กไฟ AC ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผม เพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีช่องแอร์นะครับ ครบทุกตำแหน่งในการนั่งนะครับผม นะครับซอกหลืบเดิมๆหัวน็อตคมๆกิ๊บๆประตูเดิมนะครับ เช็ครายละเอียดให้ดูเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผม ด้านท้ายเดิมๆไฟเบรกเป็นแบบ LED light guide นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับนี่ สวยๆเลยไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนกระจกไร้ฝ้าด้านหลังนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับนี่ นะครับค่อนข้างจะสะดวกเลยนะครับผม นะครับสำหรับปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราปิดนะครับ แต่เวลาเปิดนะครับ เราสามารถกดที่ตัวประตูก็ได้ หรือว่ากดที่กุญแจรีโมทก็ได้นะครับ มีถาดรองกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะสามารถพับแล้วก็แขวนแบบนี้ได้นะครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบ หัวน็อตคมคมกริบกริบฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับ เช็คให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ในสภาพสวยๆเลยนะครับ กันดีคันนี้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ เราเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ฝาท้ายก็ปิดไฟฟ้าทำงานได้เป็นปกตินะครับ ไม่มีฝืดนะครับ ใช้งานเป็นปกติ ด้านข้างฝั่งนี้ผิวพรรณบางเดิมนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ระบบดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ ให้มาค่อนข้างดีนะครับ ซอกหรือประตูฝั่งนี้มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ คันนี้ใครต้องการฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง 14,800 บาท อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมเบาะสภาพตึงๆแน่นๆนะครับ ซอกหลืบเดิมๆหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับผม นะครับ ดูรายละเอียดตัวรถ ให้ดูทุกซอกทุกมุมไม่มีกักนะครับผม เนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับ ประตูได้เดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะถัดมามาดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับ แห้งๆนะครับสะอาดไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับผม เพจตัวรถนะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับน็อตตรงคานไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรูกลมคมกริบนะครับคานตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ หัวน็อตตรงฝากระโปรงนะครับ คมๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับ ซอกหรือประตูเดิมๆแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ผมสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบถ้วนนะครับ ผมรายละเอียดตัวรถชัดเจนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ เช็คให้ดูทุกจุดนะครับ อย่างทุกคนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0831318826 กับตัว Toyota Fortuner นะครับ 2.4 รุ่น V นะครับ ปี 2018 คันนี้มาในราคาเพียง 869,000 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ